รถจักรยานยนต์ Honda จับมือตำรวจภูธรภาค แปด ทดลองนำ Honda PCX Electric ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในภูเก็ต หนุนนโยบายภาครัฐ รถจักรยานยนต์ Honda เดินหน้าสานต่อโปรเจกต์ศึกษาข้อมูลการใช้งานรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ในเชิง Ecosystem อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้ร่วมมือกับตำรวจภูธรภาค แปด ในการนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda PCX Electric เข้ามาใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดภูเก็ต โดยใช้ระบบสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือ battery swapping ซึ่งผู้ขับขี่สามารถสลับแบตเตอรี่ได้เอง โดยไม่ต้องรอชาร์จที่ตัวรถทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง การนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda PCX Electric เข้ามาใช้ในครั้งนี้ ยังถือเป็นการสนับสนุนในโครงการภูเก็ต Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของตำรวจภูธรภาค แปด นำโดยพลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด เพื่อยกระดับความปลอดภัย ไปพร้อมกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และลดมลพิษ โดยทาง Honda ได้นำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda PCX Electric เข้าร่วมโครงการนี้ถึง สิบห้า คัน พร้อมด้วยจุดสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ ซึ่งประกอบด้วยแท่นชาร์จ และแบตเตอรี่สำรอง เพื่อรองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาม จุดได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต ป้อมตำรวจขุนเลิศ โภคารักษ์ และป้อมตำรวจสะพานหิน นอกจากการติดตั้งจุดชาร์จให้กับสถานีตำรวจ และจุดอื่นๆ รวม สาม แห่งแล้ว รถจักรยานยนต์ Honda ยังได้เพิ่มจุดให้บริการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรอง ที่ศูนย์ Honda Wing Center อีก สอง แห่ง โดยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ต ได้แก่ บริษัทภูเก็ตนำแสงจำกัด สาขาเจ้าฟ้า และบริษัทภูเก็ต เอส ที จำกัด เพื่อให้การใช้งานในตัวเมืองเป็นไปอย่างสะดวกที่สุด ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการต่อยอดครั้งสำคัญ หลังจากที่รถจักรยานยนต์ Honda ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และฮอปวางระบบการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda PCX Electric ภายในพื้นที่ของสถาบัน และชุมชนใกล้เคียงเมื่อปีที่ผ่านมา ตามมาด้วยโปรเจกต์วินสะอาด หรือ Green Win by Honda และโครงการ Thailand Post Green Energy with Honda มาใช้ในธุรกิจ Delivery ที่กำลังเติบโตเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งหมดล้วนแต่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียว